หยาดทิพย์เคลื่อนไหวแล้ว หลังโดนชาวเน็ตด่าทิ้งพิ้งกี้ จากกรณีนักแสดงสาวมากความสามารถพิ้งกี้สาวิกา พร้อมกับคุณแม่และพี่ชาย ร่วมกับจำเลยอีก 19 คนที่ตกเป็นผู้ต้องหาถูกคุมตัวเข้าเรือนจำทันที ไม่ได้รับการประกันตัวเกี่ยวกับคดีแชร์ลูกโซ่ Forex ตามที่ข่าวเสนอไปแล้วนั้น พบว่าในโลกออนไลน์แฟนๆของพิ้งกี้ออกมาเรียกร้อง อยากเห็นเพื่อนๆคนบันเทิงที่สนิทกับพิ้งกี้ ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือไม่ใช่การเพิกเฉยแบบนี้และหนึ่งในนั้นที่ชาวเน็ตพูดถึงก็คือ นักแสดงสาวหยาดทิพย์ราชปาลทำให้ล่าสุดสาวหยาดทิพย์ก็ต้องออกมาชี้แจงความจริงผ่าน IG ว่า จากกระแสข่าวต่างๆตอนนี้หยาดรู้เรื่องจากข่าวพร้อมกับทุกๆคนหยาดยังไม่รู้ว่าคดีจะเป็นยังไงหยาดก็ขอเป็นกำลังใจให้ผู้เสียหาย หรือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนทุกคนนะคะ ในฐานะเพื่อนหยาดทุกข์ใจมากนะ และพยายามติดต่อเพื่อนตลอดที่ผ่านมาตั้งแต่วันแรก แต่ก็ยังติดต่อไม่ได้จนถึงวันนี้ ไม่มีอะไรที่รู้ได้เลย ได้แต่ส่งข้อความเพื่อให้เขาเข้มแข็งในวันที่อ่อนแอที่สุด แต่ไม่จำเป็นต้องมาออกสื่อโซเชียลใดๆ เพราะไม่อยากให้ข่าวมันไปไกลมากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ลงโซเชียลไม่ได้แปลว่าไม่มีความรู้สึกใดๆนะคะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ